สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่นะคะ อุ๊ย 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 สวัสดีตอนเช้า เอา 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 <laughs> ดูเด็กน้อย เด็กน้อย ดูเด็ก เด็กน้อยขี้ดื้อ เด็กน้อยขี้ดื้อ แกล้งพ่อแล้ว พ่อทำงาน อยากช่วยครับ ดู ดู ทำยังไง เอา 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 ดึม บึม ดึม ดึม เอา เอา มีไม้เรียวด้วยนะ มีไม้เรียวด้วย ป้องกันตัว ป้องกันตัว ป้องกันตัวนะครับ ป้องกันตัวนะครับ สู้ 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 เอา เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเก็บ เดี๋ยวผมจะเก็บเอง เดี๋ยว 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 ผมเก็บเองพ่อ ผมเก็บเอง ขยะแม่น้อยหน่า ดู ดู นั่น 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 ต้องโดนหน่อยนะครับ ต้องโดนหน่อย ไม่โดนไม่ได้ ไม่โดนไม่ได้ เดี๋ยวพ่อหงายหลัง พ่อจะหงายหลัง ต้องระวัง ต้องระวัง เอา แม่บอกว่าอย่าดื้อ อย่าดื้อ อย่าดื้อ แม่น้อยหน่าบอก อย่าดื้อ เดี๋ยวโดนตี เดี๋ยวโดนพ่อตีนะครับ อย่าดื้อ เอา คว่ำ คว่ำ จะแย่ง จะแย่ง เอา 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 ไม่ได้ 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 เดี๋ยวผมทำ จะเอาไปไหน จะเอาไปไหน จะเอาขยะแม่ผมไปไหน เว้ย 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 ไม่กลัว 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 ตึ้ม สไลด์ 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 เอาอีก ไปอีก ไปอีก อย่าเผลอ อย่าเผลอ อย่าเผลอนะครับ ยิ่งโตยิ่งดื้อ ยิ่งโตยิ่งดื้อ ยิ่งซน ยิ่งน่ารัก เด็กน้อยนี่ โอ้ โอ้ ตูด ตูด ระวังตูด ระวังตูด <laughs> ระวังตูดนะครับ ตุ้ม โอ้ย เหยียบ เด็กแกล้งพ่อ ตื่นขึ้นมาชอบแกล้ง เอา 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 ทำอะไรพ่อ ทำอะไร พ่อทำอะไรครับ พ่อทำอะไรครับ ผมยอมแล้วครับ ผมยอมแล้ว ผมยอมแล้ว ผมหวัดดีครับแล้ว นั่น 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 เป็นหยัง หืม ดื้อ นั่น ไปแล้ว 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 เร็ว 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 <laughs> ต้องระวังนะ ระวัง เป็นเด็กขี้อ้อนพ่อ ผมอยากอ้อนพ่อ ผมจะกอดกับพ่อน่ะ พ่อไม่เล่นกับผมเลยนี่ เล่นกับผมก่อน ดัน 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 อย่าแก้ อย่าแก้ แก้เชือกเฮ็ดหยังอะฮะ เป็นหยัง หือ มีคนหยอกบ่ มีคนเล่นด้วยบ่ พ่อหนีอะ พ่อหนีมาเล่นกับผมเลย มีใครเล่นด้วย มีคนแกล้งเลย เล่นกับแม่เร็ว เร็ว เร็ว ทางนี้ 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 จ้า เด้อ มาเด้อ นี่ นี่ เหยียบ แม่จะกินบ่ กินบ่ได้เลย เหยียบลัดเลย แม่จะกินไม่ให้กินเลย เหยียบเลย เหยียบทิ้งทำไมครับ ถอยดาก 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 ถอย ถอย ผมกินก่อนครับ ผมกินก่อนครับ กินสับปะรด กินหัวสับปะรด มาทางนี้เร็ว เร็ว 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 จ้า มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว เร็ว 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 มา ออกมา เอา ออกมาเลย ออกมาเลย เปิดตรงไหนได้ไหน หัวติดตรงไหน หัวติดตรงไหน ไปแล้ว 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 อุ้ย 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 คึก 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 อุ้ย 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 เบรก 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 เร็ว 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 เห็นพ่อเอารถไปจอด จะไปเล่นซาเล้งแล้วทีนี้ ไปเก็บขยะใส่ซาเล้ง จับดูมันเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นหยัง มันเป็นหยังน้อ มันเป็นอะไรน้อ จะซ่อมรถบ่ อย่า อย่า เห็นขวด ขวดหยังมัน ขวดหยังมัน ตานี่ดีคักเลย แนมเห็น เอา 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 อุ้ย อุ้ย ตุ๊บ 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 จะแกล้งพ่อ จะแกล้งพ่อ
เฮ้ย
ไม่ให้พ่อทำงาน อย่าแกล้ง อย่าแกล้ง ให้พ่อทำงานให้เสร็จก่อน ทำสะอาดก่อน เด็กน้อยก็อยากเล่น อยากมีคนหยอก อยากมีคนเล่นด้วย เล่นกับแม่น้อยหน่า แม่น้อยหน่าก็ไม่เล่นด้วย ดื้อเกิน
ถอย ถอย ถอย
ดื้อเกิน แม่ไม่เล่นด้วย นั่น นั่น นั่น
นั่น
ดู ดู อย่าเล่น อย่ากวน อ่ะ หาหยัง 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 มีหยังอยู่ในนั้น ไม่มีของกินนะครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย มีแต่ถัง มีแต่ถัง ไม่มีของกิน อย่า อย่า เอา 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 เดี๋ยวถังก็แตกแล้วบัดนี้ เอา นั่น นั่น ดู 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 เหยียบ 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 ไม่ใช่จับธรรมดา จะเหยียบด้วย ดื้อ น้อยหน่าตีเลย แม่ตีเลย กอดไว้ กอดไว้ กอด ดึง ดึง ดึงไว้ ดึงไว้ <laughs> ดึงไว้ อย่าดื้อ อย่าดื้อ แม่น้อยหน่าบอกว่าอย่าดื้อ อย่าดื้อ
โอ้ย
ไม่ยอม ไม่ยอม เล่นให้ได้ ไม่ยอม ตีเลย ตี ตี ไม่เจ็บ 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 ผมไม่เจ็บครับ ผมไม่เจ็บนะครับ ผมไม่กลัวด้วย ถอย ถอย ถอยดาก ถอย
เลย นั่น
จะเหยียบ
นั่น นั่น
ทำอะไร ผมไม่มีความรู้สึก ทำอะไร ผมยิ่งชอบ ผมยิ่งชอบ ว่าทำอะไร ผมยิ่งชอบ เด็กขี้อ้อน ผมอยากเล่น ไม่ยอม จะเหยียบถังให้ได้เลย ต้องทำลายถังลูกนี้ให้ได้ ถ้าไม่แตกไม่ยอม เอา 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 เดี๋ยวโดน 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 เอา แม่จับปากไว้เลย แม่น้อยหน่าจับ <laughs> ดันไว้ กอดไว้ กอดไว้ ไม่ต้องให้มา <laughs> ไม่ต้องให้มา ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้เรา ช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่ น้องพลอยเพชรจ้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ